เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้าครับ แม่ๆ ทุกท่านนะครับผม เดินไปวัดนะครับ เดินไปลัดไปนะครับผม ช่วงนี้เขายังไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นที่ว่างเปล่า เราเดินผ่านได้นะครับผม ข้ามถนนไปนั่นก็ได้ใกล้แล้ว <laughs> ถ้าจะเดินตาม ถ้าเขาปลูกเกษตรหมดนี่จะเดินอ้อมไกลนะครับ เราเดินไปตรงนี้ใกล้ๆ ข้ามไปนะครับผม ไป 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 ใกล้ถึงแล้ว นู่น ท่าอากาศยานอากาศ บุรีรัมย์แอร์พอร์ต สนามบินบุรีรัมย์นะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง กำลังขยับขยายไปเรื่อยๆ นะครับผม บุรีรัมย์แอร์พอร์ต หลายกิโลอยู่เด้อ หลายกินพื้นที่ไปเยอะ เดี๋ยวเราก็ถึงวัดแล้วนะครับผม ถึงวัดแล้ว อย่าเพิ่งมาตอนนี้เด้อเครื่องบิน <laughs> ไป นู่นเห็นธงแล้วนู่น เสียง <laughs> เครื่องไฟอยู่นู่นแล้ว ไป น้ำ อาบน้ำนะครับผม ถอย อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน แต่งตัวสวยๆ มาถึงแล้ว เฮ้ย มา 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 เอ้า มา เดินมา โอ้ย เจอรังแตนด้วยว่ะ น้ำไหลอย่างแรง เอาดีๆ เอาดีๆ ขัดดีๆ มา ถอยมา มา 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 โซ่ตึงมา ก็เตรียมตัวแล้วครับ แต่งตัวแล้วนะครับผม ทำไมเงียบจังเนาะ ทำไมเงียบจังเนาะครับผม ผู้สาวนี่จะขายได้กินผลไม้บ่ จะได้กินไหมเนาะ มา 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 ป้อนอาหารช้าง ตังเข้าวัดเร็ว ป้อนเร็ว ป้อนเร็ว จุดละ 50 เด้อ เข้าวัด เข้าวัด ตังค์ ทุกบาททุกตังค์เข้าวัด หยิบเลย หยิบเลย ป้อน เออ
นี่นี่
เออ จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็ว สวย จ้าก่อน สวย เออ กูเร็ว สวยแล้วอีก จ้าสวย จ้าสวย เออ เอาน้อง ให้น้อง หยิบให้ทั้งนั่นเลยหนู ให้หมดเลย จะหยิบมากล้วย หยิบกล้วยมา หยิบกล้วยมา เออ โอ้ย ช้างก็หิว จะเอา ให้ทั้งหวีไปเลย เออ มา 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 เออ นั่นแหละ เออ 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 เต็มปากเต็มคำ เออ ให้เขาจับดีๆ ก่อน
เก็บลูกเก็บ เก็บขึ้นมาแล้ว
มา มา มานะครับผม เด็กๆ ป้อนอาหารช้าง ถ่ายรูปกับช้าง ถ่ายรูปกับช้างนะฮะ
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน
<laughs> หมดแล้วจ้า หมดแล้ว ทุกบาททุกตังค์เข้าวัดนะครับผม
เอาไปป้อนไป
<laughs> มา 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 เงียบเหงาเหลือเกิน
มา มาป้อน อีกตะกร้าหนึ่ง อร่อยไหม อีกตะกร้าหนึ่ง
สีไหน
สีอะไรก็ได้ อ่ะ สีอ่อนเลย ออกมา
จ้าเลย สวยเลย จ้า ขอบคุณเลย สวย จ้าเลย
น้องอย่าไปอยู่ใกล้
เออ
เก่งมาก
เออ
มาพอดีมาป้อนอันนะ อ่ะ
โอ้ย
เอาแตงโม
ลุย ลุย ลุย
เดี๋ยวให้
แตงโม แตงโมชิ้นใหญ่หยิบยาก อ่ะ
จับเอา
จับสองมือเลย
ถ่ายน้อยๆ ถ่ายรูปน้อยๆ
ปาบ ปาบ ปาบ
ปาบ
ไม่ได้ดู เออ ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่รู้ กินแล้ว กินแล้ว
จับ จับ จับด้วย จับด้วย จับด้วย
จับ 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 เออ หมดแล้ว ขอบคุณเลย สวยแล้ว ขอบคุณจ้า สวย ขอบคุณ เออ อ้าว หยิบ หยิบ หยิบ
ไม่ เธอยืนหันหลังให้ช้าง หันหน้ามาหาฉันน่ะ ใช่ลูก หายแล้วยังมียางใหม่ เป็นยังมันก็ลงมาดีแต่ดอกเห็นนะ เป็นอย่าง
Come on, come.
สวัสดีค่ะ
I want to stand with the elephant.
Yeah.
ให้ถ่ายก่อน ให้ถ่ายรูปก่อน
ฮะ
ถ่ายรูปก่อน น้องชื่ออะไรคะ
เชอรี่ครับผม
Cherry. Her name is Cherry.
Cherry.
Cherry Cry.
Cherry. 32 years old.
Slow motion ให้ก่อนไม่ได้เปล่า Slow motion, slow motion. Cry. Kiss the elephant. Kiss her. Kiss Charlie. Kiss. Very good. Well done. Well done. Wow. It's time to give her some food. เอาไป เอาให้
Come
คุณครู
Come, come, come.
Speak English เลย <laughs> ไม่หน่อย
Bye, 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 bye.
Cherry. Her name is Cherry. Cherry. Cry. จ้าจ๋าไปช่วยจ้าจ๋าเข้าไปจ้าจ๋าเข้าไปช่วยหน่อย
Good girl. Wow.
Slowly, slowly, do it slowly.
Don't rush.
Slowly ช้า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 ๆไม่ต้องรีบเอาให้น้อง
Wow.
จ้าจ๋ามาถ่ายให้คุณครูหน่อย เดี๋ยวคุณครูไปยืนตรงนั้นหนูถ่ายรูป
สวัสดีแม่มีค่ะ มาแล้วเชอรี่ ดีนะคะ อย่าไปดูเขาเด้อนะคะ
Well done, Cherry, well done. บอกช้างสวยมาก
32.
32 years old.
Yeah.
มารอบบ่ายนะครับผม รอบเย็น โอ้ฝนทางนู้นบ่ฝน ตัดกอไผ่นะกอไผ่ไปให้เชอรี่ครับผมไผ่สดๆ <laughs> กอใหญ่เลยเจ้าของว่าเอาเลยเอาเลยนี่เหลือไว้อีกเที่ยวหนึ่งด้วยนี่กอไผ่กอนี้ ใบใหญ่ๆใบสวยๆด้วยมองไม่เห็นท้ายรถเลยไม่เป็นไรแล้วครับเราไปตามป่า <laughs> นี่หมดนี้ก็อยู่ได้บ้างคืนนี้หมดนี้ก็น่าจะอยู่ได้คืนนี้เนาะไปเดี๋ยวไปให้กินที่วัดนอนวัดเลยรี่วันนี้ตรงนี้เช้าแห่ต่อไม่ต้องกลับไปกลับมาหางานเล็กๆทำไปก่อน <laughs> งานเล็กๆไปก่อนเดี๋ยวไปว่ากันใหญ่ๆนะครับผม ไปตามที่เราพอไปได้นะครับผม ลงให้รถหนึ่งเลยกินคืนนี้ โอเคครับผม ออกเดินทางไปที่วัดต่อใกล้ๆครับผมตอนนี้อยู่ โอ้ลมพัดฝนตกทางนู้นเย็นสบายนะครับผม เย็นสบาย โอ้ลมเชาะเชาะเชาะลมนี่ ไผ่กอ ถ้าเขาออกแบบนี้นะ ตออย่างงามเลย เนี่ย ตามกอนี่ก็ใช่เลยเนี่ย ใบใหญ่ด้วย ใบใหญ่ โอเคครับผม เดี๋ยวไปกันครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เดี๋ยว กินเลยบ่ <laughs> เดี๋ยวไป เอาไปลงกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน พระอาจารย์มา ทำไมโซ่มันสั้น มันพันบ่ ว่าได้พันบ่ ซักไปดูที่พันไหม เด็ดคารถเลยเนาะ หมดทั้งกอได้นี่ นี่ก็อยู่ได้แล้ว พันบ่ บ่เกี่ยวตัวนั้น บ่เกี่ยวดอก ว่างพาดเทิงพอ เออ มัดสั้นแค่นี้แหละ ฮะ มาแล้วนู่น
มาสั่งมาสั่งไหนอีก
<laughs> สมุนไพร โอ้ โอ้โห เยอะแยะเลย <laughs> อาจารย์ <laughs> เยอะแยะเลย เชอรี่ เชอรี่ เด็ดไผ่ทั้งกอเลย พวกนี้มีนะ มีสายยาง สายยางมีบ่
สายยางอยู่ตรงไอ้หินกาบเด้อ สายยางยาวไป ครับ เอา อยู่ตรงหินกาบนั่น บนต้นไอ้ บนคนยอต้งมัน
ครับ ลงให้แล้ว ลงให้เรียบร้อย ฮะ นอนนี่เลยที่นี่ วันนี้ นอนกับวัดนี่เลย ก็ได้นะ ถึง ดึงมาหมดแหละ ได้กินกอไผ่สบายใจเฉิบแล้วบัดนี้
เออ น้ำมันมีหรอกวะ มันไผ่หวานเนาะ
เออ
ฮะ นี่ดิ
ไผ่หวานใบใหญ่นะ มันมีน้ำ เอาบ่หมดทำก่อน อีกรอบหนึ่ง ทำพิธีละกอของทรายบ่ กอของทราย บุญเดือนห้า บุญเดือนห้า แห่พระ นอนนี่เด้อ นอนนี่เด้อ ลีเอ้ย ไป พรุ่งนี้เจอกัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ